วันนี้มาเมืองเกลือวาปีปทุมครับ ขึ้นชื่อเป็นเป็นเกลืออิหยังวะครับเพิ่นเอิ้นเกลือ
เกลือสินเท่าครับ
เกลือสินเธาว์แม่นบ่ครับ อยู่ไอ้เฮ็ดอยู่แถวนี้แม่นบ่ครับ อันนี้หัวเกียร์บ่ครับเนี่ย คือหยังครับเนี่ย
อันนี้เกี๊ยงเม็ดครับ
เขาไปเฮ็ดอิหยังครับ
ใส่ต้นไม้
งามบ่
เขาว่าใส่ต้นมะพร้าวครับต้นม่วงต้นมะพร้าวนี่ล่ะ
อ๋อ ถุงจักบาท
ตัวละยี่สิบบาท
โอ้ลองมันถุงกันน่ะ
ใส่ต้นพร้าว
เพื่อบักพร้าวต้นหนึ่งอยู่ฮิอยู่หั่นน่ะโพดขี้งัว
ครับครับเขาว่าใส่
ใบบ่ยอดบ่ใบบ่สอดใส่บักพร้าวว่าติ
ครับเดี๋ยวผมเอาถุงก็
หัวเกียร์ว่าติ อันนั้นถุงใหญ่มันถุงจักโลครับนี่
สิบเก้าโลครับ
สิบเก้าโลครับ เอาไปสองถุงครับสิบเก้าโล แหล่งเกียร์ วาปีปทุม นี่ครับ เช้าๆครับ หกโมงเช้า แวะมาซื้อ เกลือบริเวณนี้ก็สิเป็นเกลือหมดเลย เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ต้นมะพร้าวว่าติ โอเค
เขาว่าให้บักข้าวหวานมาสั่นเขาว่า
โอ้ใส่มะพร้าวหวาน
ต้นบัก ให้เจ้าสวนบักพร้าวเขาเจ้าซื้อไปเถอะแล้ว
อ๋อ ขอไปใส่น้ำมันรองน้ำมันแม่นบ่ครับ วนมัน
ใส่น้ำ ข้นมัน
โอ้
กันปวก
กันปวกน้ำโอเคครับผมครับ
เขาวางสั่นล่ะ ผู้เขาเจ้าซื้อไป
ครับผม ครับเดินทางต่อครับบัดนี้มาซื้อเกลือแล้ว